สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากกลับมาจากต่างประเทศครับ จากมาแอ่วจากญี่ปุ่นนะครับ <laughs> นี่ วันนี้มาอยากกิ๋นเมนูไทยๆ บ้านเฮานะครับ วันนี้แป๋งเมนูต้มไก่นะครับ วันนี้ผมซื้อไก่เหนียวมาต้มนะครับ ไป ก่อนอื่นแล้วเฮาก็จะตั้งน้ำฮ้อนก่อนนะครับ ตั้งหื้อมันเดือดโบ๊ะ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  นี่เรียบร้อย แล้วก็เฮาก็เอาข่า จะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ลงไปนะ หื้อมันหอมๆ นะครับ หอมเครื่องสมุนไพรนะครับ อ่ะ กำนี้ก็เติมเกลือป่นลงไปหื้อสักหน้อยนึ่งนะครับ นี่ ปรุงรสก่อน ปรุงเพื่อความนัวมันก่อนนะครับ ลงไปสัก 2 จ๊อนนะครับ ตอนนี้น้ำสมุนไพรเฮากลิ่นหอมออกเรียบร้อยครับ เอาไก่เหนียวครับ ตี้เฮาไปเตรียมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้สับลูกกาดมาแล้วครับ เป๋นชิ้นเป๋นชิ้นครับ บ่ต้องมาสับคนเดียวครับ หื้อมันยากครับ ไก่เหนียวนี่ใจ๊เวลาน้อยเนาะครับเนาะ ดูครับ ต้มเข้าไปเนี่ยครับ เดี๋ยวเฮาจะต้มตุ๋นไว้นะครับ นี่มันเหมือนเปื่อยๆ แล้วครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาเครื่องในนะครับ นี่ตับไตขัวในปิ้งใส่เข้าไปครับ อันนี้เป๋นพวกขัวในเฮาซื้อมาต่างหากนะครับ นี่ ไก่ตั๋วนี้ฮู้สึกว่าจะขัวในน้อยนักหน้อยนะครับ นี่ หลังจากตี้น้ำเดือดไก่เริ่มเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่หอมขาวหอมแดงไปเหียสักหน้อยนะครับ นี่เพื่อความหอม น้ำมันจะได้หวานจวกนะครับ นี่ หวานจากธรรมชาติ ดูครับ อื้อหือ เครื่องในแน่นๆ นักๆ นะครับ รอบนี้ดูครับ โอ้ นี่ก็จะใส่เห็ดฟางลงไป เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้านะครับ ใส่ลงไป ต้มนี่เป๋นหม้อนะครับ โอ้ ต้านงาน <laughs> ดูครับ ใส่ลงไป โอ้โห ดูน้ำซุปมันครับ เข้มข้นขนาด ไป เดี๋ยวเฮาตั้งละไว้นี่ก่อนนะครับ ปล่อยหื้อเห็ดมันสุกได้แหมสักจ๋ำลำนะครับ สักกำนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็จะมาปรุงรสปรุงชาติกั๋นนะครับ ดูครับ โอ้โห นี่เห็ดได้ตี้ อันนี้ส้มป่อยครับ ส้มป่อยปลูกเองหลังบ้านนะครับ ใส่เต็มที่เลยครับ มัดเข้าใส่เลยครับ เพื่อความส้ม อันนี้ต้มเมืองๆ เลยครับ สูตรนี่เมืองขนาดนัก ดูครับ ยังดีเอาขามส้มใส่แหมน้อย โอ้ สุดยอดนะครับ อ่ะ มะเขือส้มครับ ลงไปนะครับ เริ่มใส่ผักใส่ไม้ต่างๆ ละเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะปรุงรสไปเลยนะครับ ตอนนี้ไก่มันเปื่อยได้ตี้ละ เดี๋ยวก็จะใส่ เอามาครับ อย่างแรกขาดบ่ได้นะครับ กับนี่ ใส่รสดีลงไปเหีย 2 จ๊อนนะครับ โอ้โห ขาดบ่ได้นี่ เมนูนี่ รสดีนี่ ปรุงรสปรุงชาติเข้าไปครับ นี่ก็จะเติมน้ำป๋าลงไปครับ มันบ่ค่อยเก็มแต่กะ ตะกี้ใส่เกลือลงไป 2 จ๊อนแล้วบ่เก็ม ไป อันนี้ก็น้ำมะนาวครับ บีบไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปนะครับ โอ้โห ดูครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป๋นพริกแห้งคั่วนะครับ เนี่ยครับ หอมโซะ สุดยอดเลยครับ ใส่พริกแห้งคั่ว ใส่ส้มป่อยเนี่ยนะ สูตรนี้สุดยอด ลองไปเยียะไปทำกั๋นผ่อ ดูครับ นี่ผักชีต้นหอม โรยหน้าเหียน้อยนะครับ หมดแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาก็จะมาตักหื้อผ่อนะครับ โอ้โห พร้อมแล้วครับ ไป นี่ เรียบร้อยครับ ต้มไก่ครับ โอ้โห จ๋างปากจ๋างคอมาหลายวัน กิ๋นก้าอันอาหารจืดๆ จ๋างๆ เนาะ ไปญี่ปุ่น ไปต่างประเทศมาครับ วันนี้เล่นแซ่บๆ บ้านเฮาเหียน้อยนะครับ ลองไปเยียะกั๋นผ่อเด้อครับ สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ